การบันทึกเที่ยวขนส่งวัสดุลงแอปพลิเคชัน การตรวจสอบรายการจัดส่ง จะเป็นการตรวจสอบรายการจัดส่งและสถานที่ส่ง จากนั้นจัดใส่กล่องพัสดุเพื่อทำการจัดส่ง การบันทึกงาน จะเป็นการบันทึกสถานที่ส่ง รายการจัดส่ง ไซส์กล่องต่างๆ จากนั้นกดยืนยัน การจัดส่ง จะมีการตรวจสอบเช็คยานพาหนะก่อนการจัดส่งทุกครั้ง และไม่บรรทุกของเยอะจนเกินไป การปิดงาน เมื่อถึงสถานที่จัดส่งเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีการตรวจสอบและรับของจากทางเจ้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นสแกนปิดงานพร้อมระบุชื่อผู้รับ